ที่นี่นะเขาอยากจะนำเสนอเมนูนี้จริงๆพาไปลองกันเลยคุณ
อุ้ยหน้าตาน่ากิน
โรตีทุเรียนของดีจริงๆที่นี่นะฮะ
โอ้
เป็นเมนูสุดพิเศษของร้านลูกไม้กาแฟสดใครมาแล้วไม่สั่งถือว่ามาไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึงนะครับคุณปุ้มสาลิสาเสาวมนเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านกาแฟเล็กๆในบ้านมานานกว่า15 ปีแล้ว นะแล้วก็นำของสะสมสุดรักเนี่ยอย่าง
ค่ะ
แมวอ้วนสีฟ้า
อังอังอัง
คือ เนี่ยตัวเนี้ย
เตมาได้ติโดละเอ
ตอนเนี้ย เขาสะสมไว้เนี่ยนะเป็นหมื่นตัวนะคุณ
ค่ะ อืม
นี่แน่คุณนี่ชอบเหมือนไอ้เจ้าต่ำโปรดิวเซอร์ผมเลย
เหรอ
ชอบมาก
ชอบใช่ไหมอย่างนี้ต้องมีโดเรมี่คู่กัน
นี่เขามาตกแต่งที่ร้านนะครับ
ค่ะ
อยู่เมนูในร้านนะครับก็จะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะครับอาหารคาวเนี่ยเน้นเป็นอาหารจานเดียวอย่างเช่นกระเพรามีให้เลือกทั้งกระเพราแซลมอนกระเพราหมูแดดเดียวกระเพราเนื้อนะครับ
ค่ะ
มีหมดเลยคุณอยากกินอะไรบอกค่ะเขานี่คืออะไรเมื่อกี้เนี่ยไข่ดาวเหรอ
อืม อือหือ
ไข่ดาวป่ะแล้วทำไมทอดเป็นแบนแบนดีจังเลย
นะทอดเก่งเนาะ
มีก๋วยจับยวนด้วยนะก๋วยจับยวนก็มีไว้บริการด้วยใช้วัตถุดิบส่งตรงมาจากอุบลราชธานีแบบ
นี่ ค่ะ
100% เลยนะคุณ
อ๋อ
นะทุกวันพุธนะครับเฉพาะวันพุธนะฮะจะมีเมนูข้าวซอยด้วยเพิ่มเข้ามา
โอ้ย ดีอุ้ยทุเรียนมาเป็นหูภูเบลิ่มเลย
นั่นแหละ
อือหื
เป็นแบบนี้
อ
นะ อะไรเนี่ย
อือหือ
อ้าวฉันก็มัวมองอยู่ <laughs> ละสายตาไม่ได้เลยเห็นทุเรียนแล้วเป็นไม่ได้จริงๆมีเครื่องดื่มด้วยนะคุณมีกาแฟสดมีโกโก้นะครับอีกนับร้อยเมนูเลยนะฮะไฮไลท์ในช่วงผลไม้แบบนี้ก็ต้องยกให้นี่แหละโรตีทุเรียนเนี่ย
<laughs> มองดี เออค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองด้วยนะเป็นของดีของอำเภอทองผาภูมิครับเนื้อกรอบนอกนุ่มในอร่อยหวานมันกลิ่นไม่แรงมากนะครับทานคู่กับโรตีอร่อยอย่าบอกใครเลยคุณแต่เราจำเป็นต้องมาบอกต่อกับแฟนๆช่อง8เผื่อคุณผ่านไปนะครับคุณจะได้สั่งได้เพราะเขาบอกว่าถ้าไปแล้วไม่สั่งเท่ากับว่าคุณมาไม่ถึง
ค่ะ อื ม ค่ะ อื
อยากลองไปได้ที่ร้านลูกไม้กาแฟสดนะครับปากทางเข้าตลาดทองผาภูมิครับเปิดทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดตั้งแต่8
ม
โมงเช้าไปจนถึง4
ค่ะ
โมงเย็น
นี่โอ้โหดีงามจังเลยเนี่ยชอบจังเลยอ่ะ
ครูสอนภาษาจริงนะแต่ว่าตรงนี้พลิกอาชีพมาเลี้ยงตั๊กแตน
จีนนะ อุ๊ยตั๊กแตนมา <laughs> ถูกใจ จะได้เห็นภาพดีของดีอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไม่แต่จริงๆนะครับพอพลิกอาชีพมาปั๊บแล้วมาเลี้ยงตั๊กแตนขายเนี่ยนะสร้างรายได้ตอนนี้นะเดือนหนึ่งอ่ะเกือบครึ่งแสนนะคุณ
ค่ะ
เฉพาะเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้านะ
เดี๋ยวดูนี่สถิตินี่เขา3ตัวซ้อนกันนะวันนี้เขาจะกี่ตัว
ดูนี่ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนชัญญาจ๋านะฮะแต่ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือพันโมจีนกำลังวางไข่อยู่เลี้ยงอยู่
ค่ะ
ในครูจีนะครับครูจีฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้า อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นั่นเองครูจีหรือว่าครูวจีศรีจรันเนี่ยนะครับท่านบอกว่าอย่างนี้ตอนนี้สอนภาษาจีนในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์เห็นลูกศิษย์อยู่ที่สุรินทร์แล้วเลี้ยงตั๊กแตนขายอยากเลี้ยงมั่ง
อืมไม่สอนแล้วภาษาจีน
นะเพื่อหารายได้เสริม
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นอยากหารายได้เสริม หลังจากที่สอนภาษาแล้วนะ
ค่ะ
เมื่อได้คำแนะนำดีๆมาแล้วเนี่ยนะครับไม่รอช้าเลยร่วมกับคุณพ่อลุยเลยเลี้ยงตั๊กแตนเลยทันทีเลยนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายแล้วโตเร็วอีกต่างหาก
รายได้ครึ่งแสนก็น่าสนใจนะพี่เอ
คุณโตเร็วทันใจได้เงินไวอีกต่างหาก
โอ้
เนี่ยมันเป็นแบบนี้หัวใจสำคัญนะครับเน้นความสะอาดเป็นที่หนึ่งห่างไกลสารเคมีเพราะพวกนี้จะไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
คอกที่เลี้ยงเนี่ยก็จะยกพื้นสูงไม่เลี้ยงบนพื้นดินเหมือนฟาร์มอื่นๆนะครับเลี้ยง25วันขายตัวตั๊กแตนได้แล้วขายกิโลละ450บาทถึง500บาท
อืม
45วันเก็บไข่ตั๊กแตนขายได้อีกไอตัวไข่นี่แหละที่ได้เงินดีนักแล
ว้าว
ขายกิโลละ 10,000 บาทไข่ตั๊กแตนแล้วตั๊กแตนแต่ละตัวกว่ามันจะไข่ออกมาได้คุณดูซะก่อน
อืม ค่ะ
กว่าที่จะเก็บมันได้แต่ละเมล็ดของไข่ตั๊กแตนคุณ
คือเอาไข่ไปให้เขาออกเป็นตัวต่ออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนี่ไข่อย่างเงี้ย
มันเทียบกันไม่ได้กับไข่ชยานะคุณ
อุ๊ย
โอ้จริงๆไข่ของเขาจะละเอียดมาก
ไข่เขามีเป็นหมื่นชยาเธอมีแค่สองเองนะ จะสู้เขาไม่ได้หรอก
ใช่ แล้วไปทำไข่เค็มอีกต่างหาก
<laughs>
นู่นนะฮะมันเป็นแบบนี้กิโลละหมื่นนะคุณ
เออ ค่ะ
ลงทุนครั้งแรกเนี่ยนะครับ 7,000 บาทเดือนแรกทำเงินกว่า
ค่ะ
40,000 ก็ไปแล้ว
โอ้โหนี่หาไข่
ได้กำไรไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ฟาร์มคูจีนะครับขายครบวงจรนะครับทั้งไข่ทั้งตัวพร้อมให้คำแนะนำฟรีด้วยส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งซื้อทางออนไลน์ทุกวันนี้นะครับผลิตขายไม่ทันคุณสนใจลองติดต่อ Facebook ไปก่อน
ค่ะ
ชื่อว่าปาทังก้ากาฬสินธุ์ครูจีฟาร์มครับ
อืมดูสิ เนี่ยไข่หุ้ยนะคะทำไมดูแล้วน่ากินเนาะ